สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนปทุมธานีกันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าฉัตรหลวงแปดค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และก็เดินทางได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะสามารถเดินทางค่ะได้ด้วยถนนเส้นปทุมธานีสามโคกเสนาค่ะ แล้วก็ภายในโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีเครื่องออกกำลังกาย และก็เครื่องเล่นให้กับเด็กๆด้วยค่ะ รอบๆโครงการรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้า Tesco Lotus Makro แล้วก็ Global House ค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอสอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการสามารถสัญจรได้สะดวกสบายเลยค่ะ เพราะว่ามีถนนเมนหลักของโครงการที่มีความกว้างค่อนข้างกว้างเลยนะคะ และบ้านหลังนี้ก็อยู่ติดกับถนนเมนหลักของโครงการอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้มิวอยากให้ทุกท่านได้ไปชมตัวบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าน่าอยู่มากๆ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ สามสิบเก้าทับเจ็ดหก ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สาม ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ที่ท่านสามารถวางโต๊ะรับแขกขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ด้านหนึ่งจะวางเป็นชั้นวางทีวี ตู้เก็บของ ตู้เก็บรองเท้าต่างๆก็ได้ อีกด้านหนึ่งค่ะ สามารถวางโซฟาและก็ชุดรับแขกได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ท่านสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้สบายๆค่ะ และถ้าเกิดเราเดินลึกต่อเข้าไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวค่ะ ที่มีการบิ้วส่วนท็อปไว้แล้วบางส่วนนะคะ ที่ห้องครัวค่ะก็มีประตูที่สามารถเปิดออกไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งห้องค่ะที่อยู่ติดกันเลยค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนต่อเติมนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะท่านสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ หรือว่าท่านไหนจะเปิดเป็นร้านค้ามินิมาร์ทก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดท่านไหนที่บอกว่ามีฝีมือในการทำอาหาร อยากจะเปิดเป็นร้านอาหาร ก็สามารถใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือมีการติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ที่ rooftop ค่ะทำให้สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์ได้ทำให้สามารถประหยัดค่าไฟได้เยอะเลยนะคะและที่ชั้นหนึ่งมีทั้งหมด สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำแรกอยู่บริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ด้านในมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้ง ส่วนอีกห้องน้ำหนึ่งค่ะ จะอยู่บริเวณด้านนอกของตัวบ้านค่ะ และบ้านหลังนี้ก็ยังมีห้องเก็บของค่ะ ที่อยู่บริเวณใต้บันไดไว้จัดเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ที่ชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางทีวีบริเวณปลายเตียงก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมดูหนังในห้องนอนก็ได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถจัดเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom จะมีระเบียงอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ที่สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติ และก็ระบายอากาศได้ทั้งวันเลยค่ะ ในห้อง Master Bedroom จะมีอีกหนึ่งห้องอยู่บริเวณด้านในค่ะ สามารถทำเป็น Walk-in Closet ได้เลยนะคะ และภายในห้องค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งมีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหน้าและก็ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เหมือนกัน วางโต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าจะวางตู้เสื้อผ้าก็สามารถวางได้เต็มที่เลยค่ะ และทั้งสองห้องก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดออกไประเบียงที่อยู่บริเวณด้านหน้า และก็ด้านหลังของตัวบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ ท่านไหนที่บอกว่าชอบทำพื้นที่ที่ระเบียงนะคะ เป็นมุมพักผ่อนจะวางโต๊ะเก้าอี้ไว้ดื่มชากาแฟก็สามารถทำได้ค่ะ และที่ชั้นสองยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านฉัตรหลวง แปด เริ่มต้นที่หน้าศาลากลางปทุมธานี ขับตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเทศบาลหนึ่ง ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านในโซนจังหวัดปทุมธานี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมแบบครบครัน แล้วก็ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็นัดดูสถานที่จริงกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์หรือว่าคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ